มาบีดีครับ ครับอ้อนมาบีดีครับผม
นะอ่ะวันนี้ค่ะ เราเป็นตัวแทนเป็น feel ซานต้านะคะซานตาคลอสมามอบความสุขให้กับ
โอ้มันยังไงสิเพื่อน
ครับยังไงผมก็ต้องขอขอบเตียง
ฮะ เอาขอบเตียงไปทำไม
ขอบตู้
ฮะ
ขอบเตียงขอบตู้มาหมด
อ่ะ ขอบ ขอบอะไรอีก
ขอบเก้าอี้ฮะ
เออ ขอบอะไรอีก
ขอบคุณ
เออ
เออ
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้ว
ครับขอขอบคุณเจมีไนน์นะครับที่เป็น partner ที่ดีนะครับผมทำให้
ครับผม
ได้รับรางวัลได้สร้างผลงานดีๆให้แฟนคลับได้มีความสุขกันนะครับผมขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับผม
ครับผม
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณเหมือนกันครับที่คุณเป็น partner ที่น่ารักมากๆนะครับแล้วก็เก่งมากๆด้วยเช่นกันนะครับผม
ครับผม
ดีใจที่ได้ร่วมงานด้วยนะครับ my friend
อ่าขอบคุณมากครับ
โอเคนะคะขอเสียงกรี๊ดหน่อยให้เจมีไนน์โฟร์ทสักครั้งนึงค่ะ
อ่
ขอบคุณ
ยินดีกับ
า
ครับ
รางวัลด้วยนะคะในช่วงท้าย
กันใครยิ้มก่อนแพ้
ใช่โฟร์ท ใช่ใครยิ้มก่อนแพ้
โอเคได้เริ่มหรือยังครับผม
มองตากันนะคะใครยิ้มก่อนแพ้นะคะขออนุญาตพร้อมเต็มตัวสาม ขอโทษเผลอกรี๊ดสามสองหนึ่งไป
อาตาน้องเมย์
ปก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 ปะละปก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 
ยังไม่มีใครกระพริบตานะคะ
แสบตา
อ่ะ
โฟร์ทกระพริบตาก่อน
โอ้โห โหโอ้โหอย่างนี้เขายอมแพ้
ได้
คุณโฟร์ทแพ้ไปถูกหักห้าคะแนนค่ะ
โห
เยอะจังเลย
เสียดายอ่ะ
ค่ะเหลือ
ผมนี่
สี่สิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหกคะแนน
อ่าถือว่าหักไปเยอะเหมือนกัน
น่า
หักไป หักไปเยอะเหมือนกัน
ใช่
เรามาดู mission ต่อ
จริงคิดเอง เออรู้เลยมาแต่เพื่อความแฟร์
เออ แต่ว่าถ้าโฟร์ทชนะปุ๊บอะอันนี้ทิ้งห่างเลยนะสิบห้าล้านคะแนนนะคะคุณขา
ครับ
โอ๊ยแดงกับเขียว
พร้อม ล่อก่อนล่อก่อนมีมีต้องมีการคารวะกันก่อนเขาต้องมีการคารวะคารวะเออคารวะกันก่อนเอ
อ่ะป๊อกป๊อกอ๋อคารวะคารวะ เออผมไม่เคยเล่นเลยนะ
อ พร้อม
เล่น
สามสองหนึ่งไป
อ้าว เจ็บ โอ้หายเจ็บแล้ว
โอ๊ยแพ้ แพ้เลย
ใครแพ้
ผมแพ้เลย
แป๊บนึงฉันไม่ได้ดูเลยฉันมัวแต่ห้องอยู่ ใครแพ้
โค้ชแพ้ครับ
โคตรแพ้
โค้ชแพ้เจมีไนน์รับไปสิบห้าล้านคะแนนค่ะ
โอเค
จ้า
สูสีขึ้นมาแล้วอ่ะ
เพื่อ
อีกสักเกมหนึ่งอีกสักเกมหนึ่งสาม
เพื่อความมันเพื่อความสนุก
อีกสักเกมเดี๋ยวเอา mission ที่เหลือแล้วกัน mission ที่เหลือนะคะตกหล่นไปอันนึงคุณค่ะเมื่อกี้ตกหล่นไปอันนึงเจมีไนน์ค่ะได้ไปอีกยี่สิบห้าล้านคะแนนค่ะ
โอเค
เอารวมเป็นสี่สิบล้านแล้ว
เอาแล้วผมเท่าไหร่นะ
รวมเป็นสี่สิบล้าน
ของโฟร์สี่สิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหกล้านคะแนน
ครับ
อ๋อเท่าไหร่นะไม่ได้ยิน
ค่ะ สี่สิบเก้า
<laughs> หยอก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 
สูสีกันละ
ครับ
ดูสิ
ค่ะ โอเคจ้ะ mission สุดท้ายอีกสักหนึ่งอย่างคุณ
mission ห้าครับผม
ข้อนี้ดีกว่าใครพูดคำว่า
โอเค
Grab ได้ยาวกว่ากันรับไปอีกสิบล้านคะแนน
โอ้โห บอกเลยเรื่องปอดเนี่ยผมแข็งแรง
นี่
เพราะว่าพ่อผมเนี่ยชื่อปอด
จริงปะเนี่ย
จริงปะเนี่ย
จริง
ชื่อปอดเหรอจริงเหรอ
ชื่อปอด
จริงปะเนี่ยพ่อพ่อ
เฮ้ยอันนี้ความรู้ใหม่
พูดจริงปะเนี่ย
จริงเหรอชื่อ
แต่ว่ารบกวนอย่าล้อชื่อพ่อแม่ผม
ไม่
ทีนี้รู้แล้วไง
ถ้าก็คือพ่อปอดกับแม่ปุ๋ย
ใช่ปอดปุ๋ยโฟร์ฟอน
อ๋อ ปอปอ
อ๋อ
and ฟอฟอ
ใช่
อ๋ออย่างนี
yeah
้
โอ้ I understand now
เออนะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแก๊ป
เรื่องนี้จริงปะเนี่ยพูดจริงเหรอ
พูดจริงๆ
จริงนะ
ผมจะโกเอา
จริงปะเนี่ย
ใจว่าพ่อผมพี่ จะให้ผมโกหกทำไม
พ่อพ่อเขาพ่อเขาไม่มันล้อชื่อพ่อ
โอเค อ่ะ คุณเจมว่าไงเรื่องปอดเอ้ยเรื่อง
เรื่อง
เดี๋ยวเราชื่อพ่อครับ
อันนี้พูดปอดได้ไม่ปกติแล้ว
คุณครูครับเดี๋ยวเราชื่อพ่อครับ
โอ้ตายแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่อ่าคุณเจมเรื่องลมหายใจของคุณเป็นไงบ้าง
พ่อผมชื่อลมหายใจครับ ไม่ได้เอ่อเรื่องลมหายใจ
จ้ะ
ถือว่าโอเคอยู่ครับ
ถือว่าโอเค
ไม่แย่มาก
ไม่แย่มากค่ะโอเคนะพร้อมใครพูดคำว่า
ครับ
Grab ได้ยาวกว่ากันนะคะรับไปอีกสิบล้านคะแนนนะคะพร้อมสาม
ครับ
สอง หนึ่งไป
เกอ ยัง
อ่ะ
หนึ่ง สอง สามไป
เกอ กูแพ้ก็ได้ แพ้ก็ได้
ผมแพ้แล้วผมแพ้
แพ้ครับ
ใครแพ้
ผมแพ้
ผม
อุ้ยที่อย่างนี้เขาจะแย่งกันแพ้
เอาเอาผมแพ้เอาผมชนะให้ก็ได้
เออผมชนะดีกว่า
อ่ะข้อนี้ถือว่า
คุณคะแนนเยอะแล้ว
โอ้ย
ไม่มีไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะถือว่าเราสรรเสริญแกร็บแล้วกัน
โอเค
โอเค
เออ อ่าหนึ่งศูนย์
รักแก๊ปครับผม
นะคะ
ศูนย์
รวมคะแนนดีกว่านะคะถือว่าปอดคุณ
คุณครูครับเราย้อนอยู่พ่อแม่ผมครับ
ไม่ไม่ เออขอโทษค่ะ
พูดพูดอะไรฟ้องครูให้รู้เรื่องก่อน
ขอโทษค่ะมันมีแค่ชื่อพ่อเมื่อกี้ถ้ามีชื่อแม่มันต้องถือว่าอ่ะมาข้อเมื่อกี้ถือว่าปุ๋ยคุณ ไม่มีใครแพ้ อ่ะคุณพี่รวมคะแนนเลยก่อนหน้านี้ คะแนนใครชนะคะตอนแรก
โฟร์ครับ
และทั้งหมดทั้งมวลค่ะ โฟร์ชนะไป
เฮ้
สุดยอด
เอาบททำโทษมาบททำโทษมา
บทลง มีบทลงคุณโดนลงโทษอยู่แล้ว
โอ้โหคุณ
ใช่
ค่ะ
ผู้
ไปเอาบททำโทษมาเลยครับผม
ไปเชิญบทคุณเจมส์คุณต้องไปรับบทลงโทษด้านล่าง
ยังไงบทลงโทษ อ๋อ
โฟร์
ขนาดนั้นเลยเหรอโอ
ครับผม
ให้เขาไปคนเดียวได้เหรอ
เค
ได้ครับผม เดินลงไปเลย
ไปคนเดียวได้ไหม ให้โฟร์ลงไปดูได้ไหม อ่ะคุณโฟร์เชิญไปดูบทลงโทษด้านล่างด้วย
เฮ้ยจะฟ้องปอด
ผมสงสารม้าคุณวะ เฮ้ย
ไปไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ออกมาข้างนอกเอออย่างงี้
เออ
พอยังทุกคนพอยัง ยังอีก
โอ้ยสงสารม้าเหอะ
ไม่ได้สงสารมั้งสงสารโฟร์ดีกว่าอ่ะมาโอเค เสียงกรี๊ดดังๆให้กับเจมีไนน์โฟร์ค่ะ
เออ
คุณลองถามด้านล่างว่า
อะไร
นะอ่ะน่ารักน่ารักกันไปนะคะน่ารักน่ารักกันไปไม่ได้มีแค่นี้ไม่ได้มีเกมมาเท่านี้ไม่ได้มีบทลงโทษนี้มีโชว์มาด้วย
ครับ
อ่ามีโชว์มาด้วย
ครับ
มีโชว์มาด้วย
เอาม้ามาด้วยไหมครับ
แต่ว่า
เอามาด้วยไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาถอดถอด
วันนี้เราร้องเพลงไปด้วยเราขี่หมาไปด้วยดีไหม
เอาถอดถอด ขอ
ใครดียกมือขึ้น
ขอเพลงเดียวขอเพลงเดียวแล้วกันนะ หมามันจะไม่ไหวแล้วอะ
เออมาไม่ไหวให้น้องไปเตรียมตัวก่อนให้มาไปเตรียมตัวด้วย
เดี๋ยวหมาเป็นฮีท กลัวหมาเป็นฮีท
มา มาไปเลยนะ
เป็นฮีท
ไม่ดี เชิญเจมีไนน์โฟร์ทไปเตรียมตัวเลยจ้ะ